จะเป็นอันติ
ฝั่งนู้นมันสลับมาอยู่ทีมกูเนี่ย วิสเตอร์
โอ้โหแพง
ใช่เหรอ
เพชร 4R
จริง
ใช่ จูโน่
เกนจิกับ เกนจิกับ
คาซิดี้
ยูโรใช่ไหม เออ
เออเออ
<chuckles> ตอบแบบเออ
เออ เออ
โอ้แล้วดูฝั่งกูไม่มีกรอบสักคนฝั่งนู้นสี่อัน
โอ้ไอตัวกากๆที่เราเจอมันก็มีเหมือนกันไอกรอบพี่เนี่ย
ใช่เหรอวะ
เออไม่แหกตาดูวะ
<laughs> คำนี้คุ้นๆนะเนี่ย
ได้แอคแท็กก่อนเว้ย
Looks like a 30% chance of precipitation.
นี่ กำแพงปุ๊บดึงมาฆ่าแผนเราจะเป็นอย่างนี้
ไม่ดึงก่อนแล้วกำแพงปิดหลังมันวะ
ไม่ได้เดี๋ยวดึงมันผ่าน เอากำแพงปิดก่อน เน้นให้มันโดดถอยหลังอยู่กับที่ก่อนมันจะยืนอยู่เฉยๆไง
โอ้ จะหิวทันไหมเนี่ย
โอ้โห
แต่ไม่ทันนะค่อยเปลี่ยน
ไอ้สัสซับเยอะแยะเล่นพาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ไม่ทันอยู่แล้ว
นี่มันอาจารย์ตักมอนะเว้ยต้องทันอยู่
โอ้
เนี่ย
เดี๋ยวมึงเจอตักมิง
เดี๋ยวก็เจอตักบริบูรณ์หรอก ไม่หาให้กูเลย
ทำไมเลยฮะ
เลี้ยวกันหมดเลยพวกเคียเลย
กูกำลังดูอยู่ว่า
เฮ้ยตาเลตาย ตาเลตาย
ยิงแถบมันไปหมดแล้ว
เฮ้ย
แอร์ข้างบนแอร์ข้างบนแอร์ข้างบน
ยิงอยู่ยิงไปครึ่งหลอดแล้วเดี๋ยวเดินขึ้นไปไล่อยู่
วิ่งไปได้ไหมมันเดินมาช้าไป
โอลิซ่าตัวทองไปแล้วโอลิซ่าตัวทองไปแล้ว
เมอร์ซี่เราไล่ไปแล้วเมอร์ซี่เราไล่แอดแล้ว ตายแล้วแอดอะ
โอ้
เมอร์ซี่มันอยู่ในนั้น อยู่ในนั้น
กูไว้ที่เลยเดี๋ยวกูยึดเอง
เมอร์ซี่อยู่ไหนเมอร์ซี่เราถือปืนไล่แล้ว โอ้ย anti-heal โอ้ยถอยด่วนถอยด่วน
โอ้มอตี้โง่
โอเคได้พอยแล้วได้พอยแล้วได้พอยแล้ว
anti-heal แต่ไม่ได้อะไรได้
ซาเลีย โลตัวเองไปแล้วกัดโอ้
กำแพงเรากัน
เฮ้ยอะไรอ่ะไอ้แบ็คโดนอะไรตายกำแพงเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยไรฮาร์ดอย่าเข้าไปอย่างนั้น โอ้แอดใครจะขึ้นไปฆ่า
เอ้า ไอ้ที่แล้ว
ตายแล้ว
มัน
ยิงรถ
แอดตายแล้วแอดตายแล้ว
เอายิงแอดตายแล้วโอ้โหกำลังจะบอกเลยใครจะขึ้นไปฆ่าแอด
แล้วยิงหัว กัน
ซิมซิมซิมมาแล้วโอ้โหเลือด
ไปชุบแอดขึ้นมาไปชุบแอดขึ้นมาชุบแอดขึ้นมา
สวยสวยโอ้โหแล้วแม่งเป็นร่อง ฮะ ทำอะไรสักอย่างนี่ทำอะไรสักอย่างนี่
แอดขึ้นมาคุยเสียงแอด
สองนัดนั่นแหละ
โอ้โห น่ะไอสัตว์ไอเหี้ยพาน่ะลาดไปแล้ว แม่ง
เออได้ฮะทำไมงานทำงั้นนะ ซ้ายมือเสียงอะไรก็ไม่รู้
ชิบหายแล้วดึงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว
<laughs>
เอาดินายจิ๋วก็โดนเอ้าเข้าไปทำไมอ่ะ โอ้ชุบมาอีก
โอ้โหดึงไม่โดนแม่งชุบกันทำเหี้ยแล้ว
กูจะกั้น
ในฮาร์ดเราเลยเข้าไปผิดแบบโอ้โหมันออกมาแล้วมาเป็นตัวเลย
เดินออกมาดิเดินมา กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน อาณาเขต
โอ้โหแอดเอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหมันผลักกูออกมา
แอด แอดเพื่อนหัวไปตาย
สวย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  เฮ้ยตัวเขียวเหรอ โอ้โหไอ้ไม่พอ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 กูลดเกาะทีแม่งแรงเลยสัตว์
แล้วต่อแล้วต่อ
จ้าเอ๋
เฮ้ยกำแพงก็ปุ๊บปุ๊บเอาไอ้สัตว์แม่งวิ่งหลบ
เอาแบบคุยอะไรไอ้ตัด
มันวิ่ง
เริ่มขนาดละ
แม่งเลี้ยวเลยสัตว์
นี่ตายแล้วไม่รอดหรอก
ไอ้โซเยอร์ไปไหนไอ้กำแพงมันแม่งเลี้ยวเลย
กูไม่ได้ตามมันเลย ยิงล่อเป้าหน่อยนะ ตรงนี้เอ๊ะมันตัวทองแล้วด้วย เฮ้ยมันจะตายน่ะ
คือทำขี้อะไรแอบก็คุยอะไร ด่า
โอ้โห
โอ้ไม่ทัน
แอบดีกว่าไอ้เหี้ย
เอาหัวที่จะชุบ
กูไม่น่าโผล่ไปเลย
หัวที่จะชุบก็ไม่บอก
ไอ้เหี้ยเต็มเลยเมื่อกี้เอ้าเมอร์ซี่เราโดนอะไรอ่ะ
ชุบมึงไอ้เหี้ย
กูไม่รู้ว่ามันจะชุบอ่ะ
ไม่มันชุบเสร็จแล้วไอ้เหี้ย
กูไม่รู้ว่ามันชุบอ่ะกูเลยเอากำแพงลง
เป็นหัวแล้วเป็นหัวแล้วหลังหัวแล้วหลังหัวแล้ว
จะตายแล้วน่ะตัวกูโดดขึ้นไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ย
มึงเล่นหมูมึงจะโดดได้ยังไงมึงบ้าหรือเปล่าพูดไปเรื่อย
โอ้ โอ้ยเมอร์ซี่
โอ้ย โหมันยิงเจ็บมาก โอ้โห กูยิงไปสองนัดแล้วกูล่วงแล้ว ไอ้เหี้ยแอดอีกู ทำอะไรสักอย่างดิพระไอ้เหี้ยยิงให้แม่นๆหน่อยดิโอ้โหพระโอ้โหคิริโกะกวาดเรียบเลยสัตว์
คือไอแอนนามันวิ่งกระโดดอยู่ในอันติกูเนี่ยไม่มีใครทำอะไรเหี้ยอะไรมันเลย นะฮะ คือมึงแพ้กู
กลางโล่อยู่
ไม่แปลกเลยกระโปงหมามากไอสัตว์
ระยะประชิดกลางโล่โดดไปโดดมาอยู่
นี่กูหิวเท่าคิริโกะเลยนะ กูหิวโคตรน้อยอ่ะพูดจริง แต่ยังมากกว่าแม่งไงสัตว์
ได้เลยฮะโดดลงไปข้างล่างแล้วจะไล่ข้างบนลงไอ้เหี้ย แอดไปแล้วแอดไปแล้ว โอ้กูหลับไอ้เหี้ยเอาไอ้ที่ฮิว เฮ้ยมันเดินขึ้นมาทำไมเนี่ย
กันกำแพงแม่ง <laughs> ไม่ออกมากันกำแพง
โอ้ ยาไอ้เหี้ย
Easy
เริ่มแล้วเกมเริ่มปรับ
เริ่มเข้าใจคุกกูนะ
เริ่ม ด่าขนาดนี้
ด่าคนอื่นไม่ดีไหมเราด่าเอง
เล่นมาแพ้มานี่คือแบบไม่ได้ด่าทีมตรงข้ามเลยนะแพ้
ด่าเอง
ด่าทีมเราล้วน แม่งพอกากทีมเราย้ายทีมไปแม่งไปเจอ แม่งไปแบบมาตบกากที่กากกว่ามันอีกอะ
พอแพ้ปุ๊บมาอยู่ทีมกูเลยชนะแน่นอนมาอยู่
เออ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้แบบ แม่ง ไก่ไก่เราแม่ง ชนะ ชนะไก่ที่มาใหม่อีกที
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นตลอด ทั้งสองรอบนะ ไอ้เหี้ย
นี่อันนี้เหมยโก้งมากไอ้แบ็คแม่งกั้นกำแพงทีแม่งตันซอยเลยอะ <laughs> กลายเป็นซอยตันเลยตรงเนี้ยกั้นกำแพงทีอะ
ใช่เราออกไม่ได้เลย หยอก
นี่จริง
จืดจืด โอ้ยตอนนี้ มันเสี่ยงกันนะเล่นเหมยเดฟเนี่ยเอ้ยไม่เดฟ
ไม่เสี่ยงนะ
มันขึ้นอยู่กับตัวละครว่ะไอ้เหี้ยมันจะพร้อม
ทำได้
กับเหมยหรือเปล่าพอกำแพงปุ๊บมันต้องนั่นเลยอะ
อยู่ที่คนเล่น
ใช่กูถึงบอกเนี่ยทีมเราพร้อมที่จะนั่นกับเหมยหรือเปล่า
ไรฮาร์ดกับกูอยู่ข้างล่างนะ
อยู่ที่คนเล่นอยู่ที่กูเล่นเนี่ย
ไปทำควยอะไรข้างล่างไงแต่ขึ้นข้างบน
กูขี้ขวาโดนหัวโดนได้เนี่ยโดนหัวเต็มไป
มันมีอะไร
หัวประกั้นไป
แต่ไรฮาร์ดมันอยู่ข้างล่างอ่ะไอ้เหี้ยกูก็ต้องช่วยมันดิมันดีว่าขึ้นไปแล้ว
น่ะมันยังขึ้นมาข้างบนเลยแทงอ่ะมึงทำไมเหี้ยอะไรอยู่ข้างล่าง
โอ้โหดึงมันใส่โล่ให้โอ้ยเหี้ยโอ้เกือบแตกโอ้รถก็โอ้
โอ้ย บอกแล้วนะ ไอ้กระตายหมด
โอ้
เฮ้ย
โอ้โหน่ะแม่งไม่มีใครไปยืนหนีลงมาข้างล่างกันหมด โอ้โห ตาย
แม่งมาด้วยกันสามคนแต่แม่งฮิวกันไม่ได้เลยสักคนเดียวไอ้เหี้ยนั่นน่ะ ดีว่าอยู่นี่ ดีว่าหลับข้างบนซ้ายมือเนี่ยโผล่ตีมาแล้วไหมโผล่ไม่ทันแล้วแม่งดึงไปแล้ว
โอ้ยเหี้ย ไม่ได้ โอ้แม่งเอา combo แบบใส่โล่แล้ว
โอ้ดีว่าไล่กูเลย คือปล่อยดีว่ากันแล้วอ่ะทีมเราอ่ะ หลับไปไม่หลับจนตื่นแม่งยังไม่มีใครทำเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์
ก็บอกว่าเมื่อกี้ position ค่อนข้างแย่ขึ้นไป แทงอยู่ข้างล่างแต่ว่า sup อยู่ข้างบนหมดเลยหรือเปล่าเมื่อกี้
กูอยู่ข้างหลังมึงอะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย อ่ะแม็กคีแม่งถอยมาแม่งตายเลยดีว่า
ไลฮาร์ดจะไปอยู่ข้างล่างทำไมวะ
โอ้โหมันเอาพ้ามาลดเกาะไอ้เหี้ยยิง
ใช่พาแม่งถ้าได้ทีมดันนะเล่นพาต้องเล่นพาทีมดันอ่ะเอากูนะ
แล้วมันแบบ
อันติเต็มแล้ว
ตอนเนี้ยมันเหมือน ร่วมแรงร่วมใจเลี้ยงบัตชั่นอ่ะกูรู้สึกเลย
กูอยู่ข้างหน้านะแบ็คอยู่ข้างบนนะ
แม่งลดเกาะแล้วบัตชั่นยิงอ่ะไอ้เหี้ย
จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน
ไม่ได้ตามฮิวแบ็คไม่ได้ตามฮิวนะ เมอร์ซี่อยู่ข้างบนนะ ไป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 แม็กไป
โอ้ยเหี้ยอะไรกระแทกกูเนี่ย
ดีว่าดีว่าใจเย็นดิ นึกว่ากล้องกระแทกหัว
ไม่โอ้โหไอ้สัตว์แม่ง
ก็ เหมือนเรื่องข่าว
ไอ้เหี้ย
ใครกระแทกกล้องหัวผมเนี่ยผมเย็บมานะพี่
ปิดทางดีว่า
ไอ้เหี้ย
ใครเห็นข่าวบ้างวะ
ปิดทางดีว่า
อะไรอ่ะ
ต้องวิ่งกลับ
บินหนีว่ะไอ้สัตว์บินโอ้โหไอ้เหี้ยถอยถอย
ตีเฉยเลย
เฮ้ยแล้ว
เอ้า
เอ้า
เฮ้ยโอ้
พูดทำไมอ่ะมึงออกเหลี่ยมนี้มันก็พ้นแล้ว
เอ้ ย
เห็นปะมันอยู่ตรงเหลี่ยมนี้เอง
ถ้าพุ่งมันแคนเซิลได้นะเว้ยมันไม่รู้หรอ
พุ่งทำไม
ไอ้เหี้ยพุ่งไปแล้วแบบ
หลบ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 ไม่มีคนทัน damage จะทันเหรอ โหเฮียแบ็คถอยได้ปะมัน ulti อย่างงี้เราไม่รอดมันคือเซนนะเนี่ย
อืม
ไรฮาร์ดแม่งตาย ฟรี
Just part of the scientific method.
พุ่งไปอีกแล้วอีสัตว์
โอ้ ไม่ได้ลืมกรุ๊ปหรอกนี้
ลูกคุกมัน
เข้าหัวมาชาติไปดิ เข้าหัวใครไปอีกที
โอ้จ้าน่ะไม่มีที่ว่าน่ะ
เฮ้ยโอ้โห อันติใส่คนข้างหลังมา
The world's not going to save itself.
โอ้ย โอ้เฮ้ยถามไปฮิวคนนึงคนนึงตายเลย
คือ มันแบบมันช่วยอ่ะคือพระลดก่อแบบแล้วก็แบบไอ้เหี้ย
มันตายบาชั่นตาย
กูรู้สึกว่าแบ็คคี damage มันไม่ทันอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โหกูจะแตกแล้วเออเหี้ย แม่ง โอ้โหแม่งเดินรอบรถมันก็หลบกูพ้นแล้วอะไอ้เหี้ยเอ้ยพระจะตายอยู่แล้วเออ
ตายแล้ว กูฆ่ามันเอง กูฆ่าตะกอนต่อเนื่องคนนั้นเอง
โอ้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแฟชั่น
ว่า
กูเลือกกูแบบรถสัสๆอะไอ้เหี้ยโอ้โหตายไอ้เหี้ย
ไปยืนทำเหี้ยอะไรกันล่ะโลก
เออไม่มันไม่ขึ้นเลยอ่ะไอ้เหี้ยมันแบบเท้าไม่ขึ้นเลยอ่ะ คือ damage มันหนักจัดอ่ะ
โอ้
มันน่าจะยิงตายแต่ว่ากูรู้สึกว่ามันเคลียร์ damage ไม่ทันอ่ะ โอ้โล่ไอ้สัสเออไม่
ไม่ไหว
คือมัน ไม่กูไม่รู้จะพูดยังไง มันมีบัตชั่นไอ้เหี้ยแม่งเหมือนเดิมเลยแม่ง มันมีไอ้แบ็คเล่นเหมือนกันด้วยแต่ว่า DPS แม่ง คือมันต้องเป็นบัตชั่นมาตัดแท้งเหมือนกันอ่ะยิงถ่วงเวลาไอ้เหี้ยที่ มันยิงไม่ทันอ่ะ
ไม่ตายเลย
ไม่น่าเกิดขึ้นได้นะยิงไม่ทัน ไม่คลี
คือมันยิงมันติดเหี้ยอะไรดูกระสุนหรือคือมันไม่ตายอ่ะไอ้เหี้ยแท้งเราโดนลดก่อนแล้วตายก่อนนะเว้ย
เป็นที่แทงเราหรือเปล่าแม่งกระจอกสุดเลย
แต่ว่าตอนหลังคือมันเหี้ยมันพุ่งไปกูก็ไม่เข้าใจมันพุ่งไปทำเหี้ยอะไร
ไม่เกี่ยวเออกูว่ามันเป็นไปที่แท้งเรามากแล้วแหละ
คือตอนแรกอ่ะ
มัน ที่แบ็คบอกอะ damage 5,900เนี่ย
กูเล่นแบบ
ยืนโง่ๆอะ
เออ
ยืนโง่ๆ
มันกลางกำแพงอ่ะกูเล่นซิกมากูยังช่วยรับแทนมันได้เลยบัตชั่นมันแบบยิงฟรีอ่ะ
โกงอย่างนั้นเลยอะ
กูโล่กูดูดอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้เหี้ยนั่นมันเสือกพุ่งไปให้มันยิงอ่ะกูไม่เข้าใจเหมือนกัน
หลายรอบเลยนะพุ่งไปตายหลายรอบเลยไอ้เหี้ยแทงเหี้ยนั่นนะบ่อยเลยแหละ
ใช่
ระยะวาร์ป
จะพุ่งไปทำไม
พุ่งไปทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ถ้าแบบไอ้แบ็คกำแพงกั้นแล้วพุ่งไปอย่างเงี้ยแล้วติดอยู่ตรงนั้นนะกูจะไม่ว่าเลยนะเว้ย
ยังพุ่งไปนู่นแล้วตายอ่ะแล้วค่าไอ้ที่พุ่งไม่ได้ด้วยนะพุ่งทับคนนั้นอ่ะ
แม่งเออพุ่งไปแล้วตายอ่ะ แล้ว แล้วรอบสองอ่ะก็คือกูยังมาไม่ถึงมันก็พุ่งไปตายอีกอ่ะ พอยสองนี่คือฟรีเลยอ่ะโอ้ย แทนที่จะรอเล่นด้วยกันไอ้เหี้ยแม่ง
เออ ไม่เหมยนะ มาเปิดนะระวัง
อืมแค่เนี้ย
หรือว่าอยู่ไหนวะ
เอา เข้าแอร์ไปแล้ว
เออ
แทงเราตายสองคนละ แบ็คอยู่ไหนวะ
อยู่ในพอยต์แล้วเนี่ย
มาเลยมาเลยมาแบ็คอยู่ไหนวะ มาเออชิดซ้ายไว้นี่ไว้ชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายนี่ไว้ชิดซ้ายนี่ไว้ประตูนี่ไว้ มีอะไรหลบเข้าประตูซ้ายเข้าไปโอเค ชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้
อยู่ข้างบนอ่ะ
ข้างบน ซาเลียโล่ตัวเองไปแล้ว ตาย โล่ตาย
save เลือด save เลือด save เลือดหน่อย save เลือดหน่อย save เลือดหน่อย ไอ้เหี้ยแบ็คไปไหนวะ
กูฆ่าไป4
แบ็คเอ้ย
ตัวแล้ว
อยู่ใกล้ไหม ไล่ใครบอกจะได้หาถูก โรยเพื่อน โรยกูแม็กให้โรยกูแล้วอยู่ว่าเดีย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 ว
แตกแตกแตก
ขี้ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้หลุมเออแม่งหลุมกูไอ้เหี้ย เออ
สวยแบ็ค ถอยเดียวพอถอยเดียวพอถอยเดียวพอมีโอกาส
หรือว่าจริง
แทงเรามีอันสี่แล้วอะ
หลบหลบประตูซ้ายไว้หลบประตูซ้ายไว้หลบตรงนี้ได้ มันเปิดติเดี๋ยวแผลเข้าไปอีก
โอ้โหไอ้เหี้ยมันบ้าชิบหายไอ้เหี้ยแม่ง
หลบหลบ แบ็ค แบ็คหลบหลบเออหลบซ้ายไปหลบซ้ายไป
โอ้เหี้ยแม่งไม่ทัน
ไปแต่เฮ้ยมันอันติ
เออ หรือว่าแตกแล้ว
เออแม่งเอ้ยเนี่ยคือ มันถอยมา save ตรงนี้ได้มันเสือกเปิด
เออ
ulti วิ่งลุยเข้าไปอ่ะ
เออมันสอนมาเทปนี้ได้ มึงบ้าปะเนี่ย
Chaos will not be unseated in a day.
ฮ่า
โอ้ยกูไก่เลยสัตว์
เออ
รีบรีบประชิดเลยรีบเข้าไปชิดอ่ะ เราต้องเล่นชิดอ่ะ
ต้อง
ตัวเราอ่ะ
รอมันมาให้หมด
อยู่กูจะหมดแล้วเนี่ย
Enemy seen.
มันเปิดอันนั้นแล้ว หมดแล้วเข้าเลยนะหมดแล้วชิดหน่อย
หมดแล้วน่ะหมดแล้ว คนเข้ากูยังไม่เห็นเลยอ่ะไอ้เหี้ยแม่ง โอ้ เหมือนเปิดหุ่นไอ้เหี้ย
สวย
โอ้โหไอ้สัตว์
ได้จบให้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 ได้ ฮิวเพียงฮิว
มันเดี๋ยวมันไอ้เหี้ยนั่นมันไม่ยอมลุยเข้าไปต่อยอ่ะ เออ
ทะเลตายทะเลตาย
รวบสามสี่
เออโหต้องรวบ
My sentry was
โอ้
เออแม่ง คือเรื่องมันเต็มนานแล้วนะเว้ยมันยังไม่ลุยออกไปอ่ะ
ไอ้แบ็ค ไอ้แบ็คตีสองรอบ
สองรอบ
ไอ้แบ็คตีสองรอบเออสองรอบ ไอ้เหี้ย
โอ้ย
เหี้ย เย
เดี๋ยวออก่
หลุดแต่ละหนึ่งสวย จะบ้าตาย
เวนจริง เอาให้มันง่ายกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้
จะได้หรือเปล่าเนี่ยอยากรู้จริงไอ้เหี้ยแทงนั่นมันตายอ่ะมันตายง่ายเกินไปอ่ะ
เมื่อกี้มันไม่ตายนะเว้ย save แล้วแต่ว่าแบบ ไอ้เหี้ยไม่ได้กำแพงไอ้แบ็คแพ้ไปแล้วเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย
ดีนะมึงก็มีรวบได้รวบได้สี่ แต่แบ็คตายจังหวะเมื่อกี้เสียดายใช่ไหม
คือ มัน reset มาปุ๊บไอ้เหี้ยไอ้แบ็คโล่ให้อ่ะมันเลือดเต็มแทนที่มันจะออกไปอ่ะมันต้องไปไล่อ่ะ
กูคิดว่าฝั่งนู้นมันจะรวบมันน่าจะเรียมันน่าจะมีอันตินะไม่มีวะยังไม่รวบเลยรวบยัง ยังเห็นฝั่งนู้นใช้อันติเลยซาเลีย
อย่างนะ
ตายก่อนเมื่อกี้
อืมไม่ยังไม่มีอันติใช้เลย กูนึกว่ามันจะรวบสวนเมื่อไหร่วะรวบสวนเมื่อไหร่วะแม่งไม่ใช้สักที <laughs> ไม่มีเว้ย
Never met them.
โอ้ย โอเค 17,000อะ damage ไอ้เหี้ย <laughs> ดูฝั่งนู้นดิมันถึงหมื่นแค่คนเดียวนะเว้ย
อืม
<laughs> ไอ้ที่หลุดไปมันถึงหมื่นผมว่าไอ้ยังไม่ดูนะเมื่อกี้
มันรับลึกเหรอวะทำไมไม่โผล่มาตัว
เรา warp ขึ้นข้างบนได้เลยนะถ้าเกิดเราข้างบนน้อยอ่ะ ขึ้นกูไอ้แบ็กอ่ะดูแบ็กไว้มันจะ warp เข้าใครอ่ะ
เปิดข้างบนก่อน โอ้มันรับลึกเว้ยมันรับลึกเฮ้ยคิริโกะจะตาย
กูตามมา
อืม โอ้โห
โอ้ตายไปแล้วกีตะโคกฆ่ากิวไปแล้ว
คนที่จะตาย
ฆ่าทีมกูแล้ว
โล่ตัวเองไปแล้วโล่เพื่อนไปด้วย
คือมึงเล่นเนี่ยแต่ว่ามึงไม่ดันเข้าไปกูก็ไม่รู้จะเล่นยังไงอ่ะ
มันโล่ตัวเองมันโล่ตัวเองไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
ดูท่าเดียวท่าเดียวตายเอาท่าเดียวก่อน จะตายหมดเลยจะตายหมดเลยชนะแล้วอย่างงี้
แม่งคือมันแค่กดหมัดต่อยไปกูจะได้ใส่โล่แล้วตามไปช่วยไอ้เหี้ยแม่ง
เออทีมไม่ได้ไหลเข้าตามนะ
ยืนอยู่ใต้สะพานใต้ตีนกูแล้วก็จี่อยู่อย่างนั้นนะไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวกูไปฮิวแม็กแล้ว
ดู เออ
มันมาเว้ย ฮิวได้อยู่ มีอันติยังอะ เยอะมีอันติ เจ๊กดตาย
มอยล่า
โอ้โหกระสุนหมดไอ้เหี้ยเอ้ย ว้าไปไหนไม่รู้
โอ้โห support แม่งมาช่วย นั่นแหละโดนเลเซอร์กูซะ
หมดยังข้างหลังหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วล่ะ
เอออย่างนี้สิวะ
เออ
เราออกจากรถหมดเราแพ้
<laughs>
บ้าไอ้บ้า
ว่าว่าแล้ว นี่
เจ็ด
เป็นใครไปไม่ได้นอกจากเขาเอง
หนี
จะ20,000อยู่แล้ว
เออ นะ กูใส่โล่ให้แบ็คไปแล้ว
โอ้ฟรีฟรีจัดฟรีอะไรไม่เห็นมี
เออ ใส่ไปแล้วไอ้เหี้ย
นี่สี่ตัว